โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ Black Comet Channel นะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปโหราวๆเดือนสองเดือนเลยนะครับ ก็ เนื่องด้วยหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็โควงโควิดอะไรก็แล้วแต่มันทำให้ผมแบบไม่มีอารมณ์จะทำคลิปรถเลยนะครับ แต่ว่ารถก็ยังอยู่นะครับผม ก็วันนี้นะฮะก็หลังจากที่ซุ่มมานานนะครับ จริงๆไม่ได้หายไปไหนนะครับ แล้วก็อยากจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามีเห็นโพสต์กันหลายคนเหลือเกินนะครับว่า เอ๊ะ จะออก cbr 500R ตอนนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจากตอนแรกที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับว่า โดยส่วนตัวนะที่ผมคิดไว้ก่อนที่ตัวคลิปนี้จะออกมานะครับ ก็คือผมคิดว่า มันเพิ่งออกเมื่อประมาณปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหม จริงๆมันออกปลายปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็สไตล์ Honda เนี่ยปกติเขาจะแช่ รถไว้สักประมาณสัก ห้า ปีนะครับ ระหว่างนั้นเขาก็จะมีการเปลี่ยนสติกเกอร์ ซึ่ง หกห้าศูนย์ นะครับ มีไปก่อนหน้านี้แล้ว มีสีเทานะครับ มีการเปลี่ยนสติกเกอร์ แต่ ห้าร้อย นี่นิ่งอยู่นะครับ ผมก็เอ๊ะ มันจะต้องมีอะไร something นี่แหละเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีข่าวมานะครับ ว่าจะมีแบบเปลี่ยนเป็นอาจจะเป็นดิสหน้าคู่อย่างเดียวนะครับ หรือว่า อาจจะมี upside down ให้แต่เป็นดิสเดี่ยวก็คือเป็นเป็นตัวของ ชุดโช้คคล้ายๆของ ซี บี สามร้อย ใช่ไหม ปรากฏว่านะครับวันนี้นะครับคลิปเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในหน้าจอผมตอนนี้นะครับ cbr 500R นะครับ ที่กำลังจะเปิดตัวปลายปีนี้นะครับ ก็ สุดหล่อเลยครับ ได้มาเป็น Upside Down ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ และก็เป็นดิสหน้าคู่เท่านั้นไม่พอนะครับ ได้เป็น ปั๊ม น่าจะเป็น สี่ pot แบบ Radiant Mount นะครับ เหมือนของ หกห้าศูนย์ เลย นะครับ เรียกว่า โอ้โห ชุดหน้ามานี่หล่อจัดนะฮะ หล่อจัดนะครับ ทีนี้อ่ะ มาพูดในมุมของอะไรก่อนดี ในมุมของคนที่ออกรถก่อนหน้านี้นะครับ ถามว่าเสียดายไหมก็มันก็ต้องเสียดายเป็นธรรมดานะครับ แต่ว่ารถมันก็ออกมาประมาณได้ขี่มาสองปีแล้วนะครับ ก็ถือว่า ไอ้ที่มันติดมาให้เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะฮะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องความหล่อเนี่ย สู้เขาไม่ได้หรอกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยโอ้โหอย่างหล่อเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีความคิดที่จะไปแปลงนะครับ แล้วก็หลายๆคนนะครับที่ออก ห้าร้อย มาก็เอาไปแปลงเป็นชุด Upside Down ของ หกห้าศูนย์ มาแล้วนะครับ อ่าถามว่าเจ็บใจไหมก็นิดนึงแต่ว่า ข้อดีครับเท่าที่ผมดูจาก รถตอนนี้มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ชุดหน้าเนี่ยคราวนี้เราสามารถเบิกตรงรุ่นมาใส่ได้ละไม่ต้องไปเอาของหกห้าศูนย์มาใช้ละ ทีนี้ก็เหลือแค่ราคาแหละผมคิดว่าน่าจะไม่หนีกันมากเท่าไหร่ นะครับแล้วถามว่ามีอะไรบ้างที่จะต้องเบิกนะครับ ถ้าเปลี่ยนชุดหน้าอย่างนี้แล้วก็นะครับก็จะมี เท่าที่ดูจากในคลิปนะครับก็จะมี อ่า ตัวตัวโช้คแหละ upside down นะครับหนึ่งชุดนะครับปั๊มบนน่าจะเปลี่ยนครับเนื่องจากเป็นปั๊มสี่ pot คู่นะฮะ ต้องเป็นเบอร์สิบเก้าแล้วแหละนะครับซึ่งอันเนี้ยใครอยากแต่ง Brembo นะครับของเดิมที่บอกว่าไปเปลี่ยนสิบเก้ามาใส่แล้วมันมันแข็งใช่ไหมทีเนี้ยก็ได้แล้วนะครับใช้ปั๊มเดิมได้นะปั๊มล่างเดิมได้แล้วก็ปั๊มบนเป็นสิบเก้าก็ได้นะครับ หรือคราวนี้ใครอยากจะแต่ง Brembo ล่างโอ้โหสบายครับเพราะว่ามันเป็นขาจับแบบ radial mount ละคุณไม่ต้องไปซื้อตัว แปลงตัวยึดอะไรมานะครับ คุณต้องเบิกชุด upside down นะครับแล้วรู้สึกว่าล้อล้อหน้านะครับมันจะต้องมีบูทที่เอาไว้รองรับไอตัวดิสหน้าคู่นะครับเพราะฉะนั้นไอตัวล้อหน้าเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับแต่ยางใช้ของเดิมได้นะ มีล้อนะครับมีชุดแกน upside down นะครับ ปั๊ม ปั๊มทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็เดินสายเบรกใหม่ นะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือผมชอบในเรื่องของระยะ ความห่างของชุดหน้าครับผมเห็นคนที่แปลงตัว หกห้าศูนย์เอามาใส่ของห้าร้อยเนี่ยรู้สึกตัวหน้าเนี่ยมันจะมันจะห่างๆยาวๆหน่อยใช่ไหมผมก็เลยแบบ เอ๊ยังไม่อยากแปลงนะครับแต่คือชอบของชุดหกห้าศูนย์นะครับทีนี้พอมาเห็นคลิปตัวเนี้ยเฮ้ย ถ้าเราเบิกชุดนี้มาใส่เนี่ยมันมันสวยเลยนะมันพอดีเลยนะ นะครับก็ ก็น่าจะมี plan อ่า ถ้าถ้าถ้าเศรษฐกิจมัน มันดีขึ้นนะเออ ถ้ามีงบแปลงแน่นอนนะครับ แล้วก็ ชุดหลังดูแล้วคล้ายๆเดิมครับอาจจะมีบางสำนักบอกว่ามีการเปลี่ยนในเรื่องของ weight ของ swing arm นะครับแต่ว่า เราสายหล่ออยู่แล้วเราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็ ตื่นเต้นชุดหน้านั่นแหละใช่ไหมสายสปอร์ตอย่างเรานะครับอยากได้อยู่แล้ว upside down นะครับซึ่งตระกูลห้าร้อยซีรีส์ทุกคนโดนเหมือนกันหมดนะครับไม่ใช่แค่ ห้าร้อย อาร์ เนาะ ถามว่าตัวนี้จะปังไหมคือณปัจจุบันเนี่ยมันก็ปังอยู่แล้วนะรู้สึกมันจะเป็นบิ๊กไบค์ที่ขายดีที่สุดปีที่แล้วนะครับถ้าตัวนี้มาก็ ก็แน่นอนฮะ เออ แล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบไอ้ตัวไอ้ตัว ขาเบรกเอ้ยไม่ใช่ที่วางเท้าที่วางเท้า ของเรามันจะมีแผ่นยางสีดำๆใช่ไหมผมยังเคยบอกตอนที่ไปเปลี่ยนไอ้ยกท้ายหน่อยหรือว่าเอออันนี้มันยังดูติ่มๆนะอะไรไอ้ตัวนี้เอาไอ้แผ่นยางดำๆออกแล้วนะครับก็คือหล่อเลยแต่ว่าอาจจะลื่นลื่นน้ำเวลาเหยียบน้ำมาเหยียบรถอะไรเงี้ย เนาะ ก็รวมๆตัวนี้หล่อครับแล้วก็น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆหลายๆคนที่ถามว่า พี่ครับออก CBR ห้าร้อย ตอนนี้ดีไหมครับ <laughs> รอครับรอเลยครับรอปีหน้าเลยครับคือคือผมไม่อยากให้รออยู่แล้วถึงมันยังไม่เปลี่ยนโฉมนะครับซึ่ง เศรษฐกิจตอนนี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้ มันมันยังไม่เหมาะกับสินค้าบางประเภทนะครับอย่างอย่างบิ๊กไบค์อย่างเงี้ย ผมว่าเราเก็บตังค์ไว้ก่อนก็ได้นะฮะซื้อรถมามันมันอยากแต่งใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยแค่ค่างวดเนี่ย ยังแย่เลยใช่ไหมสำหรับผมนี่แค่ไม่พักชำระหนี้นี่ผมก็ดีใจพอแล้วนะครับมีตังค์จ่ายทุกงวดเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่า รอรอกันไปก่อนนะครับนอกจากคุณจะมีตังค์ผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปแล้วนะครับ ปีหน้านะครับคุณจะได้รถอย่างหล่อเลยครับแล้วเปิดตัวอย่างเร็วผมคิดว่าน่าจะเป็น Motor Expo ปีนี้นะครับ Motor Expo ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับสถานการณ์โควิดบ้านเราจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็เอาเป็นว่า เอาใจช่วยทุกท่านนะครับให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับแล้ว สำหรับใครที่ขี่ห้าร้อยอยู่ตอนนี้นะครับไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะครับหลายคนแบบโอ้โหอย่างนี้ต้องไปโวยศูนย์นู่นนี่นั่นนะครับคือในความแย่ๆมันก็มีข้อดีอยู่นะฮะอย่างที่บอกก็คือมันไม่ได้เปลี่ยน รถเขาเรียกอะไรไม่ได้เปลี่ยน fairing เราอะเออ fairing มันยังเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนแค่ชุดหน้าก็ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ก็เบิกมานะครับแล้วก็ ถามว่าราคารุ่นรถเรามันตกไหมมันก็ตกแหละนะ อยู่แล้ว รถออกมาขี่สักพักมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ อย่าไปซีเรียสฮะออกมาขี่แล้วก็ตอนที่เราซื้อเราก็โอเคกับมันแล้วใช่ไหมเราถึงได้ซื้อมันจริงไหมครับอย่าง ยาริสผมอะซื้อมาปีแรกถามเซลล์ท็อปไม่มีเบาะหนังผ่านไปปีเดียวเบาะหนังก็มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติครับ เหมือนมือถือใช่ไหมเปลี่ยนทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับอยู่กับมันดีกว่ารถที่เราซื้อมาเราก็รักมันจริงไหมถ้าเราอยากให้มันหล่อเราก็ หาเงินมาแต่งมันนะครับ นิดเดียวเองใช่ไหมแค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับ อ่านิดนึงแล้วก็สำหรับใครที่คิดว่านอกจากชุดหน้าที่เปลี่ยนไปนะครับเครื่องยนต์จะเป็นยังไงจะมีการอัพมาหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตของผมนะครับว่า ซี บี อาร์ ของเราเนี่ยเป็นตัวที่ขายในยุโรปด้วยนะครับมันจะมีสอง สองเครื่องยนต์ใช่ไหมมันจะมีสี่ร้อยกับตัวห้าร้อย สี่ร้อยเนี่ยมันจะขายที่ญี่ปุ่น นะครับแล้วก็ตัวห้าร้อยเนี่ยจะขายที่ที่ไทยแล้วก็พวกทางยุโรปนะครับ ซึ่งตัวห้าร้อยเนี่ยเขาจะออกมาเจาะกลุ่ม ที่เป็นใบขับขี่ เอ สอง ใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยใบขับขี่ เอ สอง เนี่ย เท่าที่ผมศึกษามามันจะมีข้อกำหนดในเรื่องของแรงม้าสูงสุดอยู่นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย ของ cbr ห้าร้อย อาร์ เนี่ยมันสูงสุดอยู่ที่เท่านี้แล้วแหละ นะครับ ก็ไม่น่าจะไปกว่านี้แหละนะครับ ถึงแม้เครื่องยนต์เรา สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใช่ไหม แต่ว่าตัวแรงม้าเนี่ยผมว่ามันล็อกไว้แค่นี้แหละ ด้วยเนื่องด้วยเหตุผลทางการตลาดของทางยุโรปนะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่ มันก็ไม่ได้เล็ก นะครับ ก็น่าจะเป็นรุ่นที่น่าจะออกมาปังอีก อย่างแน่นอน นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ขับขี่ปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ Black Comet Channel นะครับ แล้วก็นิดนึง ต่อท้ายนะครับว่าเจ้า ห้าร้อย ของผมยังอยู่ไหมนะครับ โอเค งั้นก็เดี๋ยวไปดูกันก็แล้วกันนะ โอเค มา เดี๋ยวพาไปดูเลย สดสดร้อนร้อนๆ หลังจากอัพคลิปนะครับ เพื่อนๆหลายคนน่าจะเห็นว่า เออ แบงค์ไปออกเจ้า Aerox มา ใช่ไหม เอามาวิ่งไปทำงานนะครับ เนื่องด้วยเหตุผล ที่จอดรถ ค่าที่จอดรถ ถ้าเป็นรถเล็กเขาไม่เสีย เขาไม่เก็บ เขาไม่เก็บตังค์ แต่พอ ซีซี เกินแล้วเขาเก็บตังค์เดือนละพันเนี่ย นะครับ ก็เลยต้องหาคันเล็กมาเอาไว้ ใช้ทำงาน นี่ คันนี้ก็เลยจอดอยู่ นี่เลย เดี๋ยวถือโอกาส วอร์มแบตเลย <laughs> ก็แค่ไม่มี upside down เป้าวะ เนี่ยแล้วฝนก็ตกอย่างเงี้ย ฝนก็ตก อ่ะ ที่เหลือเราก็เหมือนเขา ฟังเสียงกันหน่อย เห็นปะ มันก็ยังหล่อเหมือนเดิม <laughs> โอเคครับผมก็ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามมากนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ